แป๊บหนึ่งนะ ถ้าใครพร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวจะให้กดทีเดียว พร้อมยังกดกันยัง
ครับ
ไปตัดกันเอาด้วยเด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาขอโชค
พร้อม
เอายัง
ขอลาภ
ผมเอาแล้วนะ
ภาพพี่ประวัติ
เอาผมสตาร์ทให้แล้วเนาะ
เราค่อยไปตัดเราค่อยไปตัดออกอ่ะ
ปั๊บ
ไปตัดกันเอา
อืม
อ่ะ
อ่ะ <coughs> พร้อม สวัสดีครับสวัสดีนะครับแม่นะครับก็ ไม่เคยออกคลิปนะครับไม่เคยนี่นานแต่ส่วนมากก็จะนั่งคุยคนเดียวอันเนี้ยโอ้โหมีหลายช่องนะมีหลายท่านที่มาถ่ายว่างั้นนะว่าอยากจะถามว่า เห็นเลขเข้าเนาะนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็เลยจะเอาตัวเลขที่หลายหลายคน FC ของ แอดประวัตินะครับก็ถือว่าติดตามกันอยู่เลยนะครับติดตามกันอยู่ว่าไอเลขที่เข้ามา3งวดติดเนี่ยที่บอกว่าเลขไม่กลับและเลขที่ชอบและเลขที่เน้น มีตัวไหนบ้างแล้วตอนนี้เน้นให้หรือยังนะครับก่อนที่จะมาเน้นให้นะก่อนที่จะมาเน้นให้หรือจะมานี่ให้นะครับก็มาดูก่อนนะเดี๋ยวจะมาดูสถิติหลายๆคนบอกว่า เนี่ยอยู่ในสมุดเนี่ยตอนที่เอาให้ดูอ่ะมันไม่ชัดเลยนะมันไม่ชัดเลยวันนี้เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะครับแต่ว่าจะขอแกะแค่เดือนเอา4 เดือนย้อนหลังแล้วกันนะเอาสี่งวดย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวจะขอแกะให้ดูนะครับแต่ว่า งวดแรกก็คือตั้งแต่กุมภาที่ผมไล่มานะครับตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ยไล่มานะครับก็มีเลข09นะครับ09นี่คือเลขไม่ต้องกลับนะครับคือเข้าละ1งวดนะครับคือเดือนกุมภา09นะครับคือล่างเป็นล่างนะครับล่างเป็นล่างเลยแต่อันนี้มองไม่ชัดเนาะเดี๋ยวจะไปเขียนให้อีกทีนึงตอนที่ใกล้ๆนะอันนี้ก็พอมาเดือน16กุมภาเนี่ยหลุดนะครับ16กุมภาเนี่ยไม่เข้านะไม่เข้านะครับแต่ว่ามา1มีนาพอมา1มีนาเนี่ยก็หลุดนะไม่เข้านะอันนี้ไม่ได้ว่าเฮ้ยมันจะต้องเข้าทุกงวดอันนี้ไม่เข้าจริงๆนะครับแอดประวัติบอกเลยว่าไม่เข้าจริงๆแต่พอมาวันที่16มีนาเนี่ย16มีนาเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่าง แล้วเข้าสวยมากเลยนะครับเข้าสวยมากครับเข้าสวยมากก็คือเข้าบน ออกบนนะไม่ต้องกลับแต่ว่าล่างเนี่ยต้องกลับนะครับล่างคือต้องกลับนิดนึงนะครับต้องกลับนิดนึงอันนี้คือให้ดูเดือนมีนาพอหลุดไป2งวด งวดมีนาเนี่ยเข้าบนเข้าล่างนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับแล้วก็มาเมษาหลุดนะครับหลุดไปอีกละ1งวดนะครับ1งวด พอมาเดือน16เมษา16เมษาเข้าบนเข้าล่างเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลับนะอันนี้คือไม่ได้เขียนป้ายใหญ่ให้ดูนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาแกะวันนี้แค่เอามาให้พี่ๆได้ฟังกันก่อนว่างวดเนี้ยจะมีตัวไหนจะคัดตัวไหนมาให้จะเอาตัวไหนเลขอะไรมาให้เอาพอมาเดือน16เมษานะครับที่ผมพูดเนาะเข้าบนเข้าล่างนะครับเข้าบนเข้าล่างของชุดที่ผมเลือกมาเข้าบนเข้าล่างคือไม่กลับเหมือนเดิมนะไม่ต้องกลับนะ 79 ก็คือ 79 98 ก็คือ 98 นี่นะครับ เดี๋ยววันหลังจะให้ดูของพวกพี่เดี๋ยวได้ดูกันแน่ แต่ว่าอันนี้ผมจะคัดแค่ ใกล้ๆ พอมา 2 พฤษภานะครับ 2 พฤษภาเนี่ยก็เข้าบนล่าง บนล่างเนี่ยเข้าติดกัน 3 งวดเลยนะ 3 งวดที่ให้มาเนี่ยคือเข้ากัน 3 งวดแล้วนะครับ เข้า 3 งวด พอมา 16 เมษา 16 เมษาเนี่ยเข้าแค่ล่างอย่างเดียวนะครับ เข้าแค่ล่างอย่างเดียวนะครับ เข้าแค่ล่างอย่างเดียวก็คือ 60 นะครับ คือ 60 นะครับ งวดวันนั้นก็ถือว่า พอมาเดือนมิถุนา เดือนมิถุนา เข้า นะครับ เข้า 93 ครับ 93 นี่ก็ไม่กลับเหมือนเดิมนะครับ ไม่กลับเหมือนเดิม แต่ว่าชุดที่มันเข้าก็คือ 2 ชุด เดี๋ยววันหลังจะให้ดูใกล้ๆนะครับนะพอมาเดือนกรกฎานะครับ 1 กรกฎาคมนะครับ 1 กรกฎาคมหลุดไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้หลุดไม่เข้าเลยนะครับ พอมา 16 กรกฎาคมเข้านะครับ 21 21 ตรงๆนะครับ 21 ตรงๆ คัดมาคือตรงๆนะครับ ตรงๆเลยนะครับ พอมา สิงหา 1 สิงหาหลุดนะครับ มันจะหลุด ฟังดูว่ามันหลุดนะครับ หลุดสิงหาพอมาสิงหานี่หลุดทั้งเดือนเลย สิงหา 16 สิงหาก็หลุดไม่เข้านะครับ 16 สิงหาก็ไม่เข้านะครับ หลุดมา 2 เดือน เดือนสิงหานี่หลุดนะ พอมากันยาอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนกันยาแล้วนะ มากันยาแล้วนะ เดี๋ยวขอเขียนกันยาให้ตัวใหญ่ๆเนาะนะครับ ว่าจะแยกชุดให้เห็นว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ มันเป็นยังไงถึงเข้านะครับ แยกชุดที่ให้เห็นก็คือชุดที่ผมได้มา 2 4 6 นะครับ แล้วก็ 6 0 5 นะครับ แล้วก็มี3 5 7 นะครับ 3 5 7 ที่ผมจะแยกมานะครับ แล้วก็มี 7 1 6 นะ อันนี้คือเดือน 1 กันยาเนาะ กันยายนนะครับ กันยายน อันนี้ 1 กันยายนนะครับ อันนี้ 1 กันยา เดี๋ยวเขาวงเดี๋ยวมันจะมองยากเนาะ เขียนตัวก็ไม่ค่อยจะสวยนะครับ แล้วผมจะแยกออกมานะครับ หลังจากแยกออกมาก็จะเป็นชุดแรกครับ ชุดแรก 2 4 นะครับ 4 6 นะครับ ก็ 4 6 เขียนเป็น 4 7 6 4 6 แล้วก็ 2 6 นะครับ อันนี้คือชุดแรกที่ คัดออกมา ชุดที่2นะครับ ชุดที่2คือคัดออกมาก็จะมี 2 0อ้าวผิด ขอโทษขออภัยนะครับ เขียน 6 0 0 5 แล้วก็ 6 5 นะครับ อันนี้ชุดที่2 ชุดที่3นะครับ ก็จะมา 3 5 3 7 นะ แล้วก็ 57นะครับ57เนาะนะครับชุดที่4นะครับ7 1 1 6แล้วก็76นะครับเลขที่ออกนะครับของวันนั้นนะครับเลขที่ออกของวันนั้นคือ นะครับเลขที่ออกของวันนั้นคือ1 9 9 6 0 6อันนี้ ชุดนี้เข้า60ครับเข้า60เนาะนะครับเข้า60แต่ตัวนี้ต้องกลับนะครับเนี่ยคือวินวันเนี้ย เป็นรอบวันนี้คือกลับนะครับนะครับให้ดูเดือนนี้ก่อนนะครับใครเห็นนะครับมองเห็นไหมนะครับมองเห็นกันไหมนะครับ อันนี้คือที่ผมแยกออกมาจากชุดนี้3ตัวผมบอกทุกคนทุกครั้งไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปสนใจเรื่องเลข3ตัวที่ผมขึ้นมาให้3ตัว4ชุดนี้ไม่ต้องไปดูไม่เคยเข้า <laughs> ไม่เคยเข้านะครับไม่เคยเข้ามีเบียดครั้งเดียวก็คือ506 506ที่งวดที่แล้วที่มันออก6 6 6 2 6 2 6นะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งขอกลับไปดูแป๊บหนึ่งว่ามันมีเบียดครั้งเดียวที่ผมเคยพูด
662 ไม่ใช่เหรอ
ที่ออก3ตัว6งวดนี้แหละ อ๋องวดนี้แหละงวดนี้แหละใช่งวดนี้แหละที่เขียนเนี่ยนี่อันนี้แหละงวดนี้แหละที่เฉียดสุดและ3ตัวที่เฉียดสุดคือ6 5 0ให้605แต่เลขที่ออกคือ606คือเม็ดเดียวเกือบได้3ตัวแต่ว่าตัวที่เราสังเกตคือ60เข้านะครับเข้าที่ชุด60นะครับอันนี้ชุด60ของกันยาไปนะ1ชุดนะครับพอ
60
แต่อันนี้ต้องกลับนะอันนี้เห็นผมไปดูแล้วมันกลับนะเป็นกลับเป็นเลขที่กลับนะครับที่ต้องกลับแต่ว่าเข้านะครับพอมา16เนาะ16กันยานะครับขอเขียนแบบนี้เนาะ16กันยา นะครับชุดที่ผมได้ก็คือ1 3 5นะครับ แล้ว5 9 4ก็9 1 3นะครับแล้วก็3 7 2นะครับอันนี้ชุดที่ผมได้คือชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวแต่ว่าผมจะแยกออกมานะครับชุดที่1ก่อนเนาะในชุดที่1นะครับก็คือ1 3แล้วก็3 5แล้วก็ 1 5นะครับแล้วก็จะมี ชุดที่2เนาะ จะมีชุดที่2ก็จะมี5 9นะครับ5 9 9 4นะครับแล้วก็5 4นะครับอันนี้เป็นชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3คือ9 1นะครับแล้วก็1 3นะครับแล้วก็9 3เนาะนะครับแล้วก็ชุดที่4นะครับชุดที่4คือ3 7นะครับแล้วก็7 2นะครับแล้วก็3 2นะครับ3 2นะครับชุดนี้นะครับของวันนั้นนะครับที่เลขที่ออกคือประกาศผลนะครับรางวัลที่1เนาะนะครับ6 0 8 6 6 2นะครับแล้วก็37นะครับ37เนาะนะครับให้มาสังเกตดูว่ามันเข้าชุดไหนก็คือเข้าชุดที่4นะครับเข้าชุดที่4นะครับ เข้าชุดที่4แต่ว่าอันเนี้ยที่ผมให้เลือกคือชุดที่4แต่ว่าตอนที่ผมเลือกนี่นะ อันนี้ไม่ต้องกลับนะให้ดูว่าไม่ต้องกลับนะครับ ชุดที่4เนี่ยไม่ต้องกลับ37 37ตรงๆนะครับ37 37ตรงๆนะครับเดี๋ยวหลายคนถ้าติดตามผมนะ จะรู้ว่าเลขจะเข้ายังไงอันนี้คือเข้างวดที่2ติดนะครับของกันยานะครับของกันยาพอมา1ตุลานะครับ1ตุลาเนี่ยนะที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะครับ อันเนี้ยที่ผมให้สังเกตดูเพราะอะไรนะครับการที่จะเอาเลขมาแล้วก็คัดมาให้ทำไมหลายๆคนบอกเอ๊ะแอดประวัติเนี่ยเข้าบ่อยจริงไหมนะครับก็ถือว่าเข้าบ่อยนะครับบางทีบางคนตามก็อาจจะหลุดนะครับนะ แต่งวดที่เคยทำติดต่อกันมาก็คือ4งวดนะครับ4งวดนะครับอ่ะ มาดูเดือนตุลาครับ1ตุลาแล้วกันนะครับ1ตุลาเดี๋ยวขอคัด1ตุลานะครับว่าตัวไหนเข้านะ1ตุลาคมนะ ชุด4 3ตัว4ชุดนะครับ1 9นะครับ1 5 0นะครับ2 4 6นะครับ6 0 5นะครับ6 0 5นะครับอ่ะ นะครับแยกออกมานะครับชุดที่1แยกออกมา7 9นะครับ9 1นะครับ7 1นะครับชุดที่2นะครับแยกออกมาคือ1 5 5 0นะครับแล้วก็1 0นะครับ แล้วก็ชุดที่3 2 4 4 6 2 6นะครับแล้วก็ชุดที่4 6 0 0 5นะครับ แล้วก็65นะครับ65นะครับ เลขที่ออกวันนั้นคือนะครับเลข ที่ออกนะครับ 7 1 8 6 6 5นะครับล่างก็คือ59นะครับ59เนาะนะครับก็มาดูว่า ชุดที่ไหนถูกก็คือชุดที่4นะครับชุดที่4คือตัวชุดเดิมเด้อชุดที่4คือชุดเดิมนะครับ ชุดเดิมของชุดที่4นะครับยกให้ดูเนาะนะครับยกให้ดูไม่รู้ทางนู้นเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ชุดที่4นะครับชุดที่4ที่ผมยกให้ดูก็คือ65ไม่ต้องกลับนะสังเกตดูว่าไม่ต้องกลับนะครับ65 65ไม่ต้องกลับนะครับชุดที่4ครับอันนี้ก็ชุดที่4เด้ อันนี้ก็ชุดที่4นะครับอันนี้นะครับ16ตุลาก็ชุดที่4นะ อยากรู้ว่า อันนี้ชุดที่2นะครับเดือนกันยาชุดที่2เข้า แต่ผม สังเกตดูแล้ว แล้วผมก็คัดมาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับว่า อันเนี้ยเข้าชุดที่2นะครับเข้าชุดที่2คือเข้า60นะครับเข้า60แต่ว่า เลขมันคือ06นะครับอันนี้คือต้องกลับนะครับตัวชุดนี้ต้องกลับนะครับแต่ว่าชุดที่ไม่ได้กลับก็คือนะครับ16กันยาไม่ได้กลับเลยนะครับ37แล้วก็37ล่างจริงๆนะครับตามจริงผมจะมีชุดคัดล่างคัดบนแต่วันนี้ขอคัดให้แค่นี้คืออันเนี้ยที่เอามาพูดก็คือให้รับรู้กันก่อนว่าแนวทางที่แอดประวัติได้มาแล้วยังไงและถึงทำไมถึงมาเลือกคัดเอาตัวนี้นะครับทำไมถึงคัดเอาตัวนี้นะครับเดือนนี้นะครับเดือนนี้เดี๋ยวให้ดูเดือนนี้ก่อนเด้อนะครับเดือนนี้ที่กำลังจะมาถึงเอากำลังจะมาถึงนี่มีตัวไหนบ้างนะครับ16
ตุลา
ตุลานะครับ16ตุลานะครับ
67ครับ
16ตุลาเนี้ย เขียนมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวขอดู3ตัวนะครับ0 2 4นะครับแล้วก็
0 2 4 4
4 8 3นะครับแล้วก็4
8 3
6 8 3ตัวบอกไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องเอานะครับเพราะว่าผมยังทำไม่เข้าจริงๆแล้วผมก็ไม่ให้เอาจริงๆนะครับ
อืม อือฮึ
ไม่ต้องไปเสียเงินไม่ต้องไปเสียอะไรที่จะมาต้องลงทุนนะครับเอาแค่2ตัวที่จะคัดให้
เอาไอ้เข่งเข่งอ่ะ
จะคัดให้เลยนะวันนี้จะคัดให้เลยนะ
เอาไอ้เข่งเข่งอ่ะ
จะคัดให้เลยนะที่บอกว่าอาจจะมองว่าเอ๊ะหลายตัวแท้ตั้งแต่ดูมาทำไมมีหลายตัวแท้
อืม
ที่จริงมันมีการคัดแต่ว่าแอดประวัติไม่ได้บอกแนวโน้มถึงการคัดให้แต่วันนี้จะคัดให้ก่อนนะครับคัดให้นะครับ พอแยก2ตัวก็จะมี0 2 2 4 0 4นะครับอันนี้ชุดที่1เนาะเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นชุดที่1ให้ ครับแล้วก็ชุดที่2 4 8 8 3 4 3นะครับอันนี้คัดให้นะครับคัดให้ออกให้ก่อน ชุดที่3 4 6 4ก่อนเลย4 6นะครับเดี๋ยวเขียนผิดเดี๋ยวมันจะกลับเนาะกลับแล้วราคาจะหนักขึ้น4 8
ไม่พ้นสี
8
ซื้ออะไรก็ได้ว่ามีสีงวดนี้ใช่ไหม
8 2 2 7แล้วก็8 7นะครับ
9
ชุดเนี้ยที่ให้ที่ผมทำมาแล้วก็มันเข้ากันจะมีสองตัวที่เข้ากันนะครับ จะมี2ตัวที่เข้ากันถ้าจำไม่ผิดในตารางนี้ เอ้าทำไมผมทำมาทำไม แป๊บหนึ่งนะครับขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่ง
สวัส ดี ท่านผู้ชมครับวันนี้
อ๋อจะเข้าตัวนี้
มาแอปประวัติ มีแนวทางที่จะ
อันนี้ชุดที่1นะครับชุดที่1
ให้ท่านผู้ชมได้
ชุดที่2 นะครับ ชุดที่ 3 นะครับ
เสี่ยงโชค ขอโชค
เขียนให้แบบ อันนี้ก่อนนะ
หรือเป็นเลขคำนวณ ได้เข้าทุกงวด
อันนี้ คัดมาให้3ตัวนี้ไม่ต้องไปดูหลับตาเลยไม่ต้องไปดูให้มาดู2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ ชุดหนึ่งไม่เคยเข้า ชุดที่1นี้จะบอกเลยไม่เคยเข้าไม่ต้องไปดู <laughs> ตอนนี้จะคัดออกแล้วนะครับจะคัดออกแล้วว่า
ตัดไปเนาะครับเนาะตัดไปเลยเนาะ
ชุดที่ 1ตัดไปเลยนะไม่เคยเข้าตั้งแต่ ต้นปียันตอนนี้ไม่เคยเข้าชุดที่1นะครับ ชุดที่ 2นะครับชุดที่2เคยเข้า
จุดที่สอง
และเข้าตลอดนะครับตั้งแต่ทำมาจะเข้าชุด2กับชุด4 ใครเคยฟังก็คือชุด2กับชุด4นะครับที่เคยเข้า
สี่
ครับ
มีชุด3เคยเข้าครั้งเดียวนะครับชุด 3เข้าครั้งเดียวนะครับเข้าครั้งเดียวตั้งแต่เริ่มปีใหม่มาจนถึงวันนี้เข้าครั้งเดียวนะครับทำไมนะครับทำไมถึงให้มาดูตัวนี้กับตัวนี้ก็คือตัวเนี้ยมันเคยเข้าครั้งเดียวแต่
จุดสาม มันเคยเข้าครั้งเดียว
มันตรงกันกับชุดที่
สอง
2นะครับชุดที่2เข้าประจำ ชุดที่3เพิ่งเข้าไปครั้งเดียวแต่อาจจะเข้าก็ได้ใครจะไปรู้อันนี้หลับตาไม่ต้องดูนะครับเลือกตอนนี้จะเหลือกี่ตัวนะครับเหลือ1เหลือเท่าไหร่กี่ตัวนะ8ตัวป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เหลือ8ตัวเหลือ8ตัวเดี๋ยวแอดประวัติจะมาคัดให้เหลือแค่5ตัวแล้วกันเอาไหม
สาม หก เจ็ดแปด
<laughs> นะครับ
โอเค
เนาะนะครับเอาไหมนะครับ
ท่าน FC รอ
คัด ให้เหลือ5ตัว เดี๋ยวไม่ต้องคัดก็ได้เดี๋ยวจะวงกลมเอาเนาะเดี๋ยวเขียนให้
ครับ
แต่ว่า ผมจะเขียน 48นะครับ48
อันนี้เข่งเข่งได้ใช่ไหม
83
เข่งเข่ง
แล้วก็
เข่งเข่ง
เข่งเข่ง
43นะครับ
จะบาจะบาเข่งได้ เขมรก็ว่าจะบาแค่
46 68นะครับ48นะครับ
นะครับเพื่อแนวทางเท่านั้นนะครับ
82นะครับ27 นะครับ
ต้องใช้วิทยาในการ
แล้วก็
รับชม
87นะครับ อันนี้นะครับจะให้ดูว่างวดนี้ที่
เพื่อที่จะไปขอ หาแนวทาง
แอดประวัติคัดไว้นะครับจะมีตัวไหนเลขอะไรเนาะนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้คัดออกมาไม่ตัด46กับ86ออกก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าคนเอาไปใช้เยอะแล้ว <laughs> นะครับ
ชัวร์46กับอะไร 86
ทั้งหมดเนี่ย จะมีอยู่นี้8ตัวนะครับอยู่ที่นี่8ตัวนะครับก็จะคัด ออกมาตัวที่ชอบแล้วกันนะครับตัวที่ชอบแล้วกันที่อยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้ เพราะว่าทำไมเพราะว่าผมสังเกตดูว่าชุด ที่4กับชุดที่2นะครับชุดอันนี้คือเลขชุด2นะเพราะว่าชุด1ผมไม่เอาเลยเนาะนะครับชุด1ผมไม่เอาแล้วก็เหลือชุด2กับชุด4นะครับที่ผมเลือกนะครับก็จะมี2ชุดนี้ ตัวชุดนี้ตรงกันผมก็เลยเลือกชุดนี้เป็นตัวเด่นนะครับตัวเนี้ย48เนี่ยเป็นตัวเด่น48เป็นตัวเด่นโอ้เลือกผิด48เป็นตัวเด่นของงวดนี้นะครับของงวดนี้เพราะว่า เวลาเนี้ยมันเข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆนะครับ48เลือกบนเลือกล่างได้เพราะชุดนี้ใช้บนใช้ล่างได้กลับน้อยๆนะครับกลับน้อยๆถ้าอยากกลับแต่ถ้าไม่อยากกลับก็จัดไปตรงๆเต็งๆไปเลยเนาะนะครับ8 3 4 8นะครับ8 3 4 8เป็นตัวรองนะครับสังเกตดูนะครับผมสังเกตดูที่ป้ายนะครับสังเกตดูที่ป้าย38จะเข้าน้อย43จะเข้าบ่อย43จะเข้าบ่อยนะครับ แล้วก็87จะเข้าบ่อย82จะเข้าบ่อยนะครับ82จะเข้าบ่อยนะครับ48จัดไปนะครับเต็มพร้อมเต็มจำนวน46กันไว้เป็นตัวกันนะครับเป็นตัวกัน นะ68เป็นตัวกันไว้ตัวที่ชอบสุดน่าจะเข้าใจกันเลยนะว่าแอดจะเลือกตัวไหนถ้าแอดจะจัดใน8ชุดนี้แต่ถ้าใครอยากจัดใน8ชุดไม่ต้องกลับยังไม่ต้องกลับ นะครับยังไม่ต้องกลับเลยนะครับยังไม่ต้องกลับก่อน แต่ถ้าใครกลัวหรือว่าอยากจะกลับก็กลับได้นะครับกลับเบาๆกลับเบาๆไม่ต้องกลับหนัก ตัวที่เห็นอยู่นี้แทบไม่ต้องกลับเพราะว่าสังเกตดูแล้วแทบไม่ต้องกลับแต่ว่าถ้ากลับก็กลับเบาๆมีตัวกลับไหมมีตัวกลับสถิติที่ดูมามีตัวกลับนะครับอ่ะ แล้วมาดูตัวที่คัดออกมานะครับก็จะเลือก ใครเข้าใจก็เข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจก็
งิกจังครับเนี่ย
รอดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะ ตัวที่ผมคัดที่ผมจะเล่นหนักมีแค่นี้4ตัวนี้ใครเห็นไหมนะครับเห็นกันไหมนะครับเห็นไหมนะครับ คือ4ตัวนี้ที่ผมคิดว่าผมจะจัดหนัก
48 43 82 87
เน้นเน้นเน้นใช่ไหม
ตัวที่ผมคิดว่าผมจะเน้นหนักๆนะครับเน้นหนักๆเนาะนะครับที่ผมจะเน้นหนักๆก็จะมี 4ตัวนี้
เน้นหนักหนัก มี 48 43 82
นะ ถ้าใครอยากรู้
87
ก็ลองดูนะครับแต่ว่า มันมีเข้าสถิติที่เข้าติดกัน4งวดติดนะครับ4งวดติดพอพ้นงวด4พอพ้นงวดที่4ก็ จะ มีหลุดอยู่นะครับจะมีหลุดอยู่นะครับอันนี้คือตัวที่ผมคัดมาที่ตัวที่ผมชอบก็คือตอนแรกว่าจะคัดเอา5ตัวแต่ตอนนี้คัดให้4ตัวแต่ถ้าใครจะเลือกทั้งหมดก็ได้8ตัวอยู่ที่นี่8ตัวอยู่ที่นี่มีรางวัลมีโชคแน่นอน8ตัวอยู่ที่นี่มีรางวัลมีโชคแน่นอนแต่ถ้าไม่มีโชคก็งวดต่อไปค่อยว่ากันใหม่นะครับอ่ะเนาะนะครับก็หลายคนก็อาจจะ ดูแล้วอาจจะเข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจบ้างก็รอดูคลิปกันต่อไปนะแต่ที่ทำมาถือว่า4งวด มี ติดมาแล้วนะครับ4งวดติดเคยมีมาแล้วแต่ที่ผ่านมาที่เรามองเห็นก็คือ3งวดที่ทำให้ดู ที่เขียนให้ดูก็คือ3งวดก็คือ3งวดติดที่ผ่านมานะครับงวดนี้เป็นงวดที่4จะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็มาลุ้นกันนะครับมั่นใจที่48เพราะว่าเลขตัว48มันเคยเข้ากัน เหมือนตอนที่เลข93 93เข้ากันแบบนี้นะครับเข้ากันแบบนี้เลยเข้ากัน2ชุดแบบนี้ แล้วก็ออก ตรงๆ 93 นะครับ งวดนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับกลับไปมั่นใจเหมือนเดิมที่สถิติที่เราดูมานะครับอ่ะนะครับ ก็พูดคุยกันมาพอสมควรนะพอสมควรกับหลายๆคน
อืม
FC ทุกคนทุกท่านเนาะนะครับ อาจจะฟังแอดประวัติเนี่ยพูดเยอะไปนิดนึงนะแต่ว่าจะได้ น้ำมะนาวจะได้น้ำหวานก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็จงเอาไปพิจารณากันดูนะเป็นคลิปที่แอดประวัติมานำเสนอให้นะครับ ชื่นชอบก็ตามไม่ชื่นชอบก็เก็บเอาไว้นะครับ ช่วยกันลุ้น ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ผม
ครับ
แม่ประวัตินะครับ
ครับ ฝาก FC ทุกคนนะครับ กดติดตามเลยครับตัวนี้ประวัติหาเพื่อแนวทางเท่านั้นนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ
ครับนี่ก็ลุงไก่ก็มาเป็น ครั้งแรกนะครับ EP 1เนาะติดตามได้ครับ EP 2มี EP 2 EP 3ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม